มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประกาศวิสัยทัศน์ ภูมิปัญญา 65 ปี สู่วิถีแห่งความยั่งยืน เนื่องในวาระครบรอบ 65 ปี ต่อยอดสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning University แบบเต็มรูปแบบ รองศาสตราจารย์ ดร.สุวิทย์ แซ่เตี่ย อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือมจธ.กล่าวว่าในโอกาสครบรอบ 65 ปี สิ่งที่มหาวิทยาลัยจะดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์นี้ คือการสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนทุกวัยทุกอาชีพ และทุกสถานะทางสังคม พร้อมส่งเสริมความเท่าเทียมทางการศึกษา วิจัย และนวัตกรรม เพื่อสนับสนุนการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Excellent Affordable Fair and Transparent Higher Education for All โดยดำเนินการผ่าน 3 ระบบสำคัญ คือ One KMUTT Learning Journey และ Credit Bank ทั้งนี้เป้าหมายภายใต้วิสัยทัศน์ดังกล่าว ทางมหาวิทยาลัยต้องการให้มีสมาชิกลงทะเบียนในแพลตฟอร์ม One KMUTT ที่เปิดโอกาสให้การเรียนรู้ได้เข้าถึงคนทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัยไม่น้อยกว่า 165,000 คน มีหลักสูตร Non-Degree เปิดให้สมัครและเรียนรู้ไม่น้อยกว่า 365 หลักสูตร มุ่งเสริมสร้าง AI Literacy ให้แก่นักศึกษาไม่น้อยกว่า 6,500 คน และบุคลากรไม่น้อยกว่า 650 คน เพื่อให้มีความรู้และทักษะเท่าทันกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
มหาวิทยาลัยจึงมีระบบ One KMUTT นะครับนะซึ่งเป็นระบบที่มีหลักสูตรนะครับต่างๆ มากมายเพื่อการทำเรื่อง Reskill Upskill และ New Skill นะครับให้กับ Workforce ให้กับกำลังคนวัยสูงวัยนะครับแล้วก็ให้กับนักเรียนซึ่งอาจจะต้องการหาองค์ความรู้นะครับมาเพื่อช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับนะมีการพัฒนาขึ้นมาเตรียมพร้อมในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะครับ